ครับผม สวัสดีครับ มายามเบ็ดไปนำกันครับ หลังนี้โดนแล้วครับผม โดนแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าปลาหยังครับผม ยืบๆ เลย อาจสิใหญ่อยู่ครับ ครับ หลังนี้โดนแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าปลาหยัง ปลาหยังเนาะ สู้ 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 ตึงเลยครับ ตึงเลยครับ ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาหยังเนาะ โอ้โห ปลาหยัง ปลาค้าวครับผม ปลาค้าว ปลาค้าว โอ้โห ปลาค้าวยังกินยามเว็นครับผม โอ้โห ได้โตแล้วครับผม ขึ้นบ่ได้ ปลาค้าวกินยามเว็นครับผม ผู้ใดสนใจครับผม โอ้โห ขึ้นบ่ได้นะ มาผู้เดียวครับ สิลำบากแน่ โอ้ ใหญ่อยู่ครับผม นี่เรียบร้อยครับผม ถืกลูกกะตาเลย บ่มีหลุด ถืกลูกตาเลย โอ้โห ครับผม โอ้โห ได้โตแล้วครับ ดีใจจังครับผม นี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับผม เรียบร้อยครับ ครับผม